จะบอกว่าร้านนี้เป็นขวัญใจชาวคอนโดเลย
ใช่แล้ว
ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 19 บาทเท่านั้นนะคะ
อร่อยค่ะอันนี้แนะนำนะคะถ้าเกิดมาลองเมนูนี้ได้เลย
เฮ้ยอร่อยจริงของเขาอร่อยจริง
ไง
confirm เลยนะคะคือโกโก้เข้มข้นแล้วมันไม่หวานมากอ่ะมันหวานพอดีอ่ะชอบ
ที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ หยุดไม่อยู่แล้วอายเพราะว่าตอนนี้นะร้านชานมไข่มุกเนี่ยผุดขึ้นแบบเยอะมากและแต่ละร้านคือน่ากินทั้งนั้นเลย
โอ้ถ้าหยุดไม่อยู่อย่างนี้เราก็ต้องกินต่อไปนะคะเลือดนักสู้แบบพวกเรา จะบอกว่าร้านนี้เป็นขวัญใจชาวคอนโดเลย
ใช่แล้ว
ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 19 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะนั่นก็คือร้าน Chor Cher Cha รีเจนโฮม27นั่นเองค่ะซึ่งอยู่ไม่ห่างจากสถานีบางซ่อนเลย
อยากไปกินแล้วว่าพวกเราไปกินกันดีกว่านะ
ใช่ ไปกัน
เพื่อนๆสามารถเดินทางมาร้าน Chor Cher Cha ได้โดย MRT สายสีม่วงค่ะ เดินทางจากสถานีเตาปูนนะคะ เพียงแค่1ป้ายลงที่สถานีบางซ่อนออกประตู 3 จากนั้นเลี้ยวซ้ายเดินตรงไปประมาณ 100 เมตร ก็จะเจอป้ายคอนโดรีเจนต์โฮมค่ะ เพื่อนๆสามารถนั่งรถนะคะ รับส่งของคอนโดได้เลย เน้นว่าขึ้นรถคันสีแดงนะคะสำหรับเข้าไปในคอนโดรีเจนต์โฮม 27 ค่ะ จากนั้นก็ลงตรงตึก B ค่ะ เดินตรงทางเดินเข้าตึกนะคะ ร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะ
ถึงแล้วค่ะกับร้าน Chor Cher Cha ชานมไข่มุกนะคะ เข้ามาที่นี่ก็คือแบบตกใจสัญลักษณ์สวยมากนะคะสัญลักษณ์ของเขานะคะก็จะเป็นรูปผู้หญิงนะคะที่มีเส้นผมแบบว่าเป็นต้นไม้
อืม
อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มือเขานี่ก็ดมชาอยู่ดูดีมีเสน่ห์น่าหลงใหลมากๆละมุนมากๆ
เขา เขาน่าจะมึนหัวเนาะเขาดมชาตลอดเลย และอีกอย่างนะคะตัววัตถุดิบทุกอย่างนะคะที่เขาเลือกมาเนี่ยเป็นชั้นดีทั้งนั้นเลยนอกจากนี้เพื่อนๆสามารถเลือกความหวานได้ไม่ว่าจะชอบระดับไหนก็เลือกได้เลย
แต่เขาบอกว่านะคะรสชาติของที่เนี่ยเหมือนเขาแบบเป็นมาตรฐานอยู่แล้วจะไม่
อืม ไม่หวานมาก
แบบหวานมาก
เห็นเมนูเยอะมากเลยอยากรู้ว่าเมนูไหนเป็นเมนูที่ขายดีของเขาอะคะ
ที่นี่นะไอแอบถามเขามาเมนูแนะนำแล้วก็ขายดีมากๆนะคะของที่นี่ก็จะเป็นชานมไต้หวันค่ะแล้วก็จะเป็นโกโก้
อา อืม อืม
ใช่เขาบอกอร่อยแล้วทางร้านเขาบอกว่าอยากให้ลองมากๆเลยก็จะเป็นแบบว่าโกโก้สตรอเบอรี่อ่ะ
อาอุ๊ยอยากลองแต่เหมือนได้ยินมาอีกอะเราได้ยินมาเยอะเนาะเรามาแป๊บเดียวเราได้ยินบ่อยมากเลยเขาบอกว่าตัวไข่มุกเขาอร่อยมาก
ใช่ อะไร อะไรเอ่ย ต้องลองแล้วแหละ
ใช่เราไปลองกันไปกันเลยค่ะ
อย่าช้าเลยไปเลยค่ะ มาแล้วนะคะกับเครื่องดื่มตรงนี้เป็นไง
ใช่ และตอนนี้ของเรามีเพิ่มมาอีกหนึ่งเมนูนะคะก็คือนมสด brown sugar ใช่
ใช่ สด brown sugar
ซึ่งเขาบอกว่าที่ร้านก็บอกว่า เฮ้ย เมนูนี้ก็ขายดีเหมือนกันแบบ
เมนูเด็ดตัวนี้นะคะก็จะเป็นชานมไต้หวันสูตรต้นตำรับนะคะไอสั่งหวานน้อยไปแต่ว่าที่นี่เขาก็ไม่หวานมากอยู่แล้ว
ใช่
คือรสชาเข้มข้นมากเลยค่ะทุกคนกินไปแล้วก็คือกลิ่นหอมคือส่วนตัวไอชอบมากเลยอะความหวานกำลังพอดีเลยอะสำหรับไอนะ อร่อยกลมกล่อม
งั้นเดี๋ยวเราจะมาดูเมนูนี้มันอาจจะแบบว่าเห็นไม่ค่อยชัดนะแต่ชาติที่แล้วน้องเคยเป็นโกโก้กับสตรอเบอรี่นะคะ เรากินแบบแยกชั้นแล้วก็คนด้วยดีกว่าเอาเป็นอันแรกกินแบบแยกชั้นเนาะ อร่อยสตรอเบอรี่มันจะมีความหวานๆแล้วตัวโกโก้มันจะมีความเข้มใช่ปะพอมันอยู่ด้วยกันมันก็เลยแบบว่าได้แบบทั้งสอง feel สองอารมณ์อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวจะลองแบบว่าลองคนเข้าด้วยกัน
เป็นไง
มีความเข้มของโกโก้นำก่อน แต่มันจะมีกลิ่นของตัวสตรอเบอรี่ด้วย
อืม อืม
แล้วก็มีรสชาติหวานปลายๆของตัวสตรอเบอรี่
อ่า
อร่อยค่ะ อันนี้แนะนำนะคะ ถ้าเกิดมาลองเมนูนี้ได้เลย
เมนูต่อไปก็โกโก้เพียวๆ
ใช่ แล้วก็เพียวๆแบบไม่เข้มข้นเราไม่นอน
<laughs> เขาบอกว่าขายดีมากเมนูนี้
ใช่
แต่เราจะชิมนะคะ เฮ้ยอร่อยจริงของเขาอร่อยจริง
ไง
confirm เลยนะคะคือโกโก้เข้มข้นแล้วมันไม่หวานมากอ่ะมันหวานพอดีอ่ะไอชอบ
อันนี้จะเป็นแถมนะคะ เป็นนมสด brown sugar อันนี้เราจะได้กินไข่มุกแล้ว ก็คือที่เขาบอกไปเมื่อกี้ไงว่า
ฉัน
ไข่มุกอร่อยมากเราจะมาชิมว่าไข่มุกเขาอร่อยจริงไหม
อืม
แล้วก็ไข่มุกเขาเนี่ยไม่เหมือนกับร้านอื่นยังไง ไข่มุกเขาจะมีความนุ่ม แต่ก็แบบไม่ได้นุ่มจนแบบเละอะมันคือนุ่มแล้วก็มีความหนึบ แต่ว่าเน้นไปที่นุ่มมากกว่า ใครที่ชอบไข่มุกนุ่มๆค่ะ แนะนำเลย แล้วก็ตัวนมสด brown sugar ก็เหมือนกัน ไม่หวาน คือสั่งไอ้ตัวเนี้ย ถ้าไม่ใช่แบบชานมคืออย่างอื่นคือหวานปกติหมดเลยนะ แนะนำเลยค่ะ ร้าน Chor Cher Cha ค่ะ
สำหรับใครนะคะที่แวะผ่านมาแถวนี้แถวแถวบางซ่อนนะคะแนะนำเลยค่ะเป็นร้านนี้นะร้าน Chor Cher Cha นะคะจะเปิดทุกวันเวลา 10 โมงถึง 3 ทุ่มค่ะ
นอกจากนี้นะคะ ทางร้านยังมีโปรโมชั่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นการสะสมแต้มซื้อ
อืม
10 แก้วแถมฟรี 1 แก้ว
ว้าวว้าวมาก
ใช่ เป็นบัตรสะสมแต้มแต่ว่านี้ไม่เหมือนกับที่อื่นตรงที่ว่าที่นี่เขาทำเป็นออนไลน์ คือเราสามารถสะสมแต้มผ่านทาง LINE Official ของเขาได้เลย
แค่พกโทรศัพท์เครื่องเดียวมานะคะแล้วก็สะสมแต้มได้เลยนะมันปังจริงๆสะดวกมากเวอร์
ใช่แล้ว และใครนะคะที่มาแล้วแบบกังวลว่าจะไม่มีที่จอดรถ ไม่ต้องห่วงค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆสามารถจอดรถได้นะคะ ที่ Regent Home 27 นี้ได้เลยนะ
ใช่จอดฟรี3ชั่วโมงนะ
ใช่แล้ว
แอปพลิเคชันดีๆ ที่จะทำให้ชีวิตเพื่อนๆ สะดวกสบายยิ่งขึ้นกับแอปพลิเคชัน ACU Pay e-Wallet
แอปพลิเคชันนี้นะคะเพื่อนๆสามารถใช้จ่ายเงินนะคะได้ง่ายๆเลยเพียงแค่สแกนนะคะก็สามารถจ่ายเงินได้เลยและที่สำคัญนะคะไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยค่ะ
ใช่แล้วค่ะแอปพลิเคชันดีๆ อย่างนี้นะคะ รีบไปโหลดได้แล้วนะ เพราะสามารถสะสมแต้มนะคะ แล้วก็เอาไปแลกสิทธิพิเศษมากมายเลยค่ะ
ใช่ค่ะรวมถึงโปรโมชั่นดีโปรโมชั่นเด็ดนะคะที่นี่ก็มีให้เพื่อนๆได้เหมือนกันค่ะ
วันนี้นะคะเราสองคนก็
ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ค่ะ แล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของพวกเราค่ะ
คลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนติดตามกันนะคะ บ๊ายบาย พวกเขาที่เป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของเขาแล้วเนี่ยนะคะจะบอกว่า <laughs> เล่นเยอะเกินลืมเลย
อะไร <laughs>
ไม่น่าเล่นเลย